ซินแสบาร์โค้ดชีวิตสวัสดีครับสำหรับปี 2566 นี้นะครับดาวที่จะส่งผลกับทุกๆคนทุกๆราศีนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงดาวที่จะส่งผลโดยตรงแบบภาพรวมทั้งปีกันนะครับที่นี่เราดูดวงแบบเจาะจงนะครับหมายความว่าคุณจะต้องรู้ลัคนาราศีที่ถูกต้องก่อนครับไม่ใช่เป็นการดูแบบราศีแบบทั่วไปนะครับความแตกต่างก็คือว่าลัคนาราศีเนี่ยจะต้องได้มาจากเวลาเกิดเท่านั้นครับถ้าเกิดสมมุติว่าคุณไม่มีเวลาเกิดนะครับคุณก็ไม่สามารถที่จะดูดวงแบบเจาะจงได้ครับวิธีการง่ายมากๆครับเข้าไปที่ LINE ครับที่เราใช้อยู่เป็นประจำทุกวันนะครับแล้วก็เพิ่มเพื่อนนะครับโดยการใส่ @ซินแสครับ ZINZAE ครับจากนั้นเนี่ยกดที่ปุ่มผูกดวงบนเมนูนะครับคุณจะสามารถใส่วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดนะครับแล้วอย่าลืมใส่โค้ดแนะนำว่า 456 นะครับเพื่อที่จะเป็นการเริ่มต้นใช้งานฟรี 30 วันครับในระบบซินแสบาร์โค้ดชีวิตของเราเนี่ยคุณจะสามารถดูลัคนาราศีที่ถูกต้องได้นะครับคุณจะรู้บาร์โค้ดประจำตัวคุณทั้ง 10 ดาวนะครับว่าอยู่ในตำแหน่งไหนในแต่ละช่องราศีทั้ง 12 ช่องนั่นเองนะครับเราทุกคนจะมีดาว 10 ดวงที่ไม่เหมือนกันครับและระบบซินแสบาร์โค้ดชีวิตก็จะแจ้งเตือนดาวย้ายทุกๆดวงครับผ่านไลน์คุณสามารถที่จะกดอ่านได้เลยทันทีนะครับแล้วก็รู้ความเป็นมาเป็นไปของดาวแต่ละดวงที่จะส่งผลกับคุณโดยตรงแบบเจาะจงนั่นเองครับนอกเหนือไปจากนั้นแล้วเนี่ยยังมีสีมงคลเฉพาะคุณครับซึ่งจะบอกเรื่องหลักๆนะครับเรื่องความเฮงเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องเสน่ห์และสีที่คุณไม่ควรใส่นะครับอันนี้ก็เป็นแบบเจาะจงเฉพาะคุณอีกเช่นเดียวกันครับที่สำคัญไปกว่านั้นอีกนะครับก็จะมีกราฟชีวิตนะครับจะบอกภาพรวมนะครับแบบที่คุณไม่ต้องอ่านตัวหนังสือเลยครับคุณจะเห็นภาพรวมพลังงานในแต่ละวันครับงานเงินความรักสุขภาพโชคลาภครับคุณสามารถที่จะกดที่ปฏิทินนะครับเพื่อที่จะดูล่วงหน้าได้ด้วยนะครับทั้งหมดนี้นะครับมีอยู่ใน LINE ซินแสบาร์โค้ดชีวิตโหลดให้เรียบร้อยนะครับลงทะเบียนให้เรียบร้อยแล้วค่อยมาเริ่มฟังกันครับชาวลัคนาราศีตุลครับในปี 2566 นี้มีผลกระทบอะไรกับคุณบ้างครับเรามาฟังกันเลยดีกว่าครับดาวดวงแรกเลยที่จะส่งผลตลอดทั้งปีเลยก็คือดาวเสาร์นะครับหรือว่าหมายเลข7นะเข้ามาในตำแหน่งบริวารครับถ้าคุณมีลูกน้องมีบริวารนะโอ้ยช่วงนี้ลูกน้องคุณนะโอ้ขยันเป็นพิเศษเลยนะอดทนทำงานหนักให้อะไรไปได้ครับท่านดีครับนายโอเคครับผมนะคือโยนงานเข้าไปมันทำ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 เลยนะครับแต่ถ้าคุณไม่มีลูกน้องนะครับใครทำครับก็มึงนั่นแหละนะครับเพราะคุณนะต้องทำงานนั่นเองนะครับก็เป็นดาวที่ทำงานหนักนิดนึงนะครับแต่ว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแปลว่าอะไรครับแปลว่าถ้าเรามีงานทำถ้าเราทำงานหนักมันจะต้องมีผลลัพธ์ออกมาจริงไหมครับนะเพราะว่าเราคงไม่ได้ทำอะไรที่สุดท้ายแล้วไม่ได้ผลลัพธ์หรอกจริงไหมครับมันต้องมีผลลัพธ์ออกมาอย่างแน่นอนนะครับก็เป็นปีแห่งการทำงานเป็นปีแห่งการ ร่วมมือร่วมใจกันระหว่างเจ้านายและลูกน้องนะครับหรือว่าบริวารของเรานั่นเองนะครับสำหรับดาวดวงต่อไปนะครับที่จะส่งผลตลอดทั้งปีเนี่ยก็คือมฤตยูหรือว่าหมายเลข0นะครับซึ่งการย้ายเข้ามาในปี 2566 ครั้งนี้เนี่ยจะส่งผลในช่องโรคภัยนะครับก็เป็นเรื่องที่ชาวลัคนาราศีตุลต้องระวังเรื่องสุขภาพนิดหนึ่งนะครับปีนี้ก็เป็นปีที่ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับสำหรับดาวดวงต่อไปนะก็คือดาวพฤหัสนะครับดาวพฤหัสเนี่ยก็จะส่งผลตลอดทั้งปี 2566 เลยโดยจะเข้ามาในช่องคู่ครองนะครับถ้าใครเป็นโสดอยู่นะมีโอกาสได้เจอคนถูกใจถ้าใครมีแฟนอยู่แล้วเป็นปีที่มีโอกาสจะวางแผนตกลงปรงใจใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างเป็นทางการภาษาชาวบ้านเรียกแต่งงานนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่าเข้าตำแหน่งนี้นะครับหรือ อีกในหนึ่งนะครับก็มีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่จะมาจัดแจงจัดการนะครับหรือว่ามา ถามไถ่นะเป็นไงว่าไงถึงเวลาแล้วนะใกล้นี่หรือยังใกล้คิดวางแผน ร่วมกันนะหรือยังแบบว่า ตกลงปรงใจไหมตกลงยังไงใช่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับอะไรประมาณนี้แหละนะก็คือจะมีข่าวดีนะครับมีความเป็นหลักเป็นฐานมั่นคงมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะเรื่องคู่นะ แล้วก็ปิดท้ายนะครับก็จะเป็นราหูนะครับหรือว่าหมายเลข8นะครับอันนี้ก็จะเข้ามาในตำแหน่งอุปสรรคนะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าก็เป็นปีที่มีอุปสรรคมาเป็นบททดสอบของชีวิตพอสมควรนะครับแต่ว่าไม่ว่าจะหนักจะเบานะครับสุดท้ายแล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับก็ใช้สติปัญญาความรู้ความสามารถทั้งทางตรงทางอ้อมทั้งเล่ห์เหลี่ยมทั้งการพลิกแพลงอะไรต่างๆแล้วมันก็ผ่านไปนะมันก็ผ่านไปนะครับระวังเรื่องของการ เสี่ยงโชคนะครับก็อย่าไปเสี่ยง นะไม่ใช่ปีที่คุณจะเสี่ยงโชคได้ดีนะครับเก็บเงินซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่นะครับเอาไปกินข้าวดีกว่านะครับไปพาคุณพ่อคุณแม่หรือว่าพาลูกหลานไปทานข้าวน่าจะดีกว่านะครับก็ถือเป็น ปีที่ถ้าให้น้ำหนักนะครับดีไหมสมมุติคุณถามผมว่าดีไหมผมให้กลาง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 ตรงกลางเลยคือ 50% เลยไม่ดีไม่ร้ายนะไม่ดีไม่ร้ายนะครับนะก็ดีกว่าร้ายนะใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณกดติดตามช่องของเราไว้นะครับแล้วก็กดกระดิ่งไว้นะรับรองว่าคุณจะได้ฟังแบบเจาะลึกทุกๆเดือนเลยนะครับหมายถึงว่าความหมายของดาวในแต่ละเดือนแต่ละเดือนนะครับเฉพาะลัคนาราศีตุลของคุณนี่แหละนะครับแล้วก็ตามไว้เลยนะครับไม่พลาดอย่างแน่นอนสำหรับทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นภาพรวมที่จะเกิดขึ้นในปี 2566 นี้นั่นเองครับผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกท่านนะครับจะมีสติในการดำเนินชีวิตนะครับไม่ว่าดาวอะไรจะเข้ามาครับขอเพียงแค่เรามีสติครับแล้วทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนั่นเองครับใช้ซินแสบาร์โค้ดชีวิตไว้รับรองว่ามีสติแน่นอนครับเพราะว่าซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ได้สติแชร์ได้สตางค์ครับ
ซินแสบาร์โค้ดชีวิตแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณมีสติมากขึ้น ด้วยศาสตร์แห่งดวงดาว บวกกับเลขประจำตัวของแต่ละบุคคล ซึ่งทุกคนจะมีเลขที่ไม่ซ้ำกัน ระบบจะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์บอกเล่าเรื่องราวผ่านบาร์โค้ดชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นหรือยาว พร้อมคำแนะนำจากซินแส เพื่อให้คุณสามารถแก้ไข ป้องกัน ตั้งรับ และวางแผนชีวิตได้อย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท ซินแสบาร์โค้ดชีวิตเชื่อถือได้หรือไม่ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ข้อมูลทางด้านโหราศาสตร์จากสถิติกว่า 10 ปี เพื่อใช้ในการประมวลผลบาร์โค้ดชีวิตแบบเฉพาะบุคคล เมื่อเกิดปฏิกิริยากับตัวเลขในบาร์โค้ดชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะทำการแจ้งเตือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ปลอดภัย 100% เพราะไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว บัตรประชาชน หรือบัญชีธนาคาร จึงมีความปลอดภัยสูง และมีความเป็นส่วนตัว ขั้นตอนการใช้งาน เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน LINE ไปที่เพิ่มเพื่อน แอดไลน์เมื่อเข้าสู่หน้า LINE ซินแสบาร์โค้ดชีวิต แล้วคลิกลงทะเบียนใช้งานครั้งแรก เพื่อทำการสมัครสมาชิก วิธีการสมัครง่ายๆ เมื่อเข้าสู่หน้าสมาชิกแล้ว ให้กรอกข้อมูล วัน เดือน ปีเกิด ที่สำคัญต้องกรอกเวลาเกิดให้ตรง หรือใกล้เคียงมากที่สุด เพื่อให้การคำนวณบาร์โค้ดชีวิตของคุณแม่นยำ หากมีโค้ดเชิญ กรอกโค้ดซินแสที่ได้รับ เพื่อทดลองใช้งานฟรี 30 วัน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานซินแสบาร์โค้ดชีวิต พร้อมอ่านบทวิเคราะห์ต่างๆ ภายในแอป หลังมีการแจ้งเตือนดาวย้าย แอดเลย เพื่อทดลองใช้งานฟรี 30 วัน ซินแสบาร์โค้ดชีวิตให้คุณมีสติไปกับเรา